สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ชาวนาทุกท่านครับ สวัสดี เอฟ ซี ชัดเจนพันธุ์ข้าวทุกๆคนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องชัดเจนพันธุ์ข้าวครับ ช่องของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องของการปลูกข้าวเหนียวสายพันธุ์ไทยนะครับ อยู่กับผมนายชัดเจนนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้ผมพาทุกท่านมา ดูนะครับความพร้อมนะครับของแปลงนะครับ แปลงข้าวนาปรังฤดูกาล หกสิบสามทับหกสิบสี่ นะครับ แปลงที่ทุกท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็อยู่ด้านหลังของผมนี้เป็นสองแปลงนะครับ พื้นที่ประมาณสองไร่นะครับ โดยประมาณนะครับ ผมจะทำการปลูกข้าวเหนียวนะครับ สายพันธุ์หอมนาคา นะครับ หอมนาคา เป็นข้าวเหนียวสายพันธุ์ใหม่ตัวล่าสุดนะครับ ที่มีคุณสมบัติในการ ทนน้ำท่วม ทนแล้ง และสุดสำคัญคือมีกลิ่นหอม นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ได้ทำการเพาะกล้า ไว้ที่ศูนย์เพาะกล้าคูโบต้านะครับ อยู่ยางตลาด เพาะไว้ตั้งแต่ต้นเดือนธันวานะครับ วันนี้ก็ วันที่ ยี่สิบหก จะทำการปักดำด้วยรถดำนาสีแถวญี่ปุ่นมือสองนะครับ ในวันพรุ่งนี้ นะครับ อายุกล้าก็ประมาณเกือบ ยี่สิบ วันครับ จะดำวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ธันวา วันนี้ก็มาอัปเดตความเคลื่อนไหวให้ทุกท่านได้เห็นนะครับ ว่า แปลงที่อยู่ด้านหลังของผมนี้คือแปลงข้าวหอมนาคา นะครับ ซึ่งข้าวหอมนาคาที่ผมเอาไปเพาะกล้าไว้อยู่ตอนนี้นะครับ ก็ มีที่มาที่ไปชัดเจนเนาะ นะครับ เป็นข้าว เป็นข้าวจากต้นสายจากทางภาคเหนือนะครับ ที่ผมได้มานะครับ ไปดูกันฮะ ว่ามีที่มาที่ไปยังไง อ่า นี่ฮะ อันนี้คือ อันนี้คือแกะมาจากกระสอบนะครับ แกะมาจากกระสอบนะครับ ผมแกะมาจากกระสอบเป็นใบ ใบประกันนะครับ ใบแจ้งรายละเอียดนะครับ ของพันธุ์ข้าวที่ผมได้มานะครับ เป็นเมล็ดพันธุ์ควบคุมนะครับ อ่า เมล็ดชื่อเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมนาคา น้ำหนัก ยี่สิบห้า โลนะครับ รายละเอียดตามนี้เลยนะฮะ ล็อตมี lot number นะครับ มีวันที่ทดสอบ นะครับ วันสิ้นอายุทำพันธุ์นะครับ ตามนี้เลยฮะ นะฮะ แล้วก็คุกยานะครับ เคมีชื่อ ไดเทนเอ็ม สี่สิบห้า นะครับ เก็บรวบรวมเมื่อตุลาหกสาม เมื่อที่ตุลาที่ผ่านมาที่ประเทศไทยเนาะ เมล็ดข้าวอื่นปนหนึ่งเมล็ด นะครับ ไม่เกินหนึ่งเมล็ดต่อห้าร้อยกรัม ข้าววัชพืชที่เป็นข้าวแดงไม่เกินหนึ่งเมล็ดต่อห้าร้อยกรัม นะครับ แนะนำควรตากหนึ่งแดดก่อนแช่ นะครับ ที่มาที่ไปชัดเจนนะครับ นะฮะ ผมก็ได้มาจากตรงนี้ฮะ ตรงนี้นะฮะ ข้าวผมมีที่มาที่ไปชัดเจนนะครับไม่ได้โม้ไม่ได้ นะครับพูดลอยๆนะฮะอันนี้คือ มาจากแปลงโดยตรงครับ จากภาคเหนือจังหวัดลำปางเนาะ จังหวัดลำปางก็มราชภัฏล้านนานะครับเนาะช่วยดูแลเกษตรกรในการผลิตเมล็ดพันธุ์ซึ่งผมก็ได้แบ่งมานะครับนิดๆหน่อยๆนะครับมาทำใน นะแปลง สองแปลงนี้นะครับเออโอเคให้ทุกท่านได้ เห็นนะครับว่าข้าวผมมีที่มาที่ไปชัดเจนนะครับ เออไม่ได้เอาข้าวจากทางอื่นมั่วซั่วมาปลูกนะครับ นะครับ ก็เอาไว้เห็นกันเนาะ นะครับก็วันนี้ก็เอามาอัปเดตให้ทุกท่านได้เห็นครับว่า แปลงที่เห็นนี้คือทำการปั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ปั่นพร้อมกับปรับนะครับเพราะว่า พื้นที่นาไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่เนาะก็ทำการ ปรับดันนะครับ ดินเลนนะครับปั่นดันตมนะครับก็ เสียค่าดันพอสมควรนะครับ เออแต่ก็ได้ประมาณนี้ครับถือว่าโอเคครับถือว่าพอใจแต่ถ้ามีคราดรถไถเดินตามเดินได้อีกรอบหน่อยก็จะดีมากนะครับ <laughs> ก็จะมีตรงนั้นที่ที่ค่อนข้างสูงโกโลกเกลกอยู่นะฮะเออตรงนั้นนะฮะ โอเค ถ้าเราตรงนั้นทำเรียบได้ก็จะดีมากนะครับเนาะเดี๋ยวดูก่อนว่าพรุ่งนี้จะมี อะไรยังไงเนาะนะครับวันนี้มาอัปเดตตีต้มเรียบร้อยนะครับหว่านปุ๋ยรองพื้นเรียบร้อยนะครับใช้สูตรสิบหก สิบหก แปดนะครับสิบหก สิบหก แปดของรุ่งอรุณนะครับ เป็นปุ๋ยรองพื้นแล้วก็ จะใช้ปุ๋ยอินทรีย์อีกประมาณห้าสิบโลนะครับแบ่งใส่สอง สองแปลงนี้นะครับแต่ยังไม่ใส่รอปักดำก่อนครับ รอปักดำดูก่อน นะครับ ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปขนกล้าเดี๋ยวผมก็จะอัพคลิปให้ทุกท่านดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่ากล้า ต้นข้าวหอมนาคานะครับข้าวเหนียวหอมนาคานั้นจะเป็นอย่างไรเนาะ นะครับกล้าเขาสูงไหมนะครับเขียวดีหรือเปล่ายังไงเดี๋ยวติดตามชมนะครับพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ วันนี้ก็มาอัปเดตความเคลื่อนไหว ให้เห็นก่อนนะครับอันนี้คือความพร้อมของแปลงก่อนที่จะปักดำนะครับเนาะ ให้ทุกท่านได้เห็นทุกขั้นตอนครับทุกท่านจะได้ทำการตรวจแปลงศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผมจะอัพขึ้นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook นะครับชัดเจนพันธุ์ข้าวทั้งสองทางท่านก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งอะไรได้ ตามสะดวกเลยนะฮะ <laughs> นะฮะก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ นะครับก็ถือว่าเราก็ ปลูกข้าวไปด้วยกันนะครับตั้งแต่ปักดำไปจนถึงเก็บเกี่ยว ไปจนถึงนึ่งกินเลยนะครับ เราก็จะได้เห็นทุกกระบวนการแล้วก็ทำไปด้วยกันผมก็จะพยายามอัพคลิปแล้วก็สื่อสารให้ทุกท่านได้เห็นขั้นตอนนะครับในการทำนาของผมเนาะนะครับก็เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนั่นแหละครับไม่ได้มีอะไรมากเนาะ อันไหนดีท่านก็นำไปเก็บไปปรับใช้ในแปลงนาของท่านถ้าอันไหนไม่ดีเฮ้ยมันไม่ดีมันไม่เหมาะนะก็อย่าเอาไปครับทิ้งไปนะครับเลือกเอาอันดีๆไปแล้วก็ถ้ามีอะไรดีๆก็แนะนำมาได้นะครับคอมเมนต์ใต้โพสต์ใต้โพสต์คอมเมนต์ใต้คลิปอะไรก็คอมเมนต์แนะนำกันมาได้ครับถือว่าเป็นแหล่งแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเนาะนะครับโลกออนไลน์นี้ก็ใช้ให้มันเป็นประโยชน์เนาะ โอเค ก็ก่อนจะจากไปก็ฝากไว้ครับฝากช่องไว้นะครับช่องชัดเจนพันธุ์ข้าวทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook นะครับพิมพ์คำว่าชัดเจนพันธุ์ข้าวนะท่านจะเห็นแหล่ง การติดต่อของผมนะครับท่านก็สามารถเข้าไปติดต่อติดตามนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดอะไรก็กดไปฮะเราจะได้เป็นเพื่อนกันในโลกออนไลน์เนาะ เราก็จะได้ รับความรับความรู้รับข่าวสารอะไรใหม่ๆที่มันเออพันธุ์ข้าวใหม่ๆอะไรผมก็อัพขึ้นมาได้ท่านก็เห็นเห็นก็เออสามารถคุยพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ เนาะพันธุ์ใหม่ตอนนี้คือหอมนาคานะครับข้าวเหนียวหอมนาคาข้างหลังผมนี่คือพื้นที่ปลูกสองไร่ เราก็มาลุ้นกันครับว่าใช้กล้ากี่แผ่น ผลผลิตจะได้กี่กิโล อะไรยังไงก็ว่ากันไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาทุกท่านไปก่อนครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ